เอาละครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม The Battle Cats เห็นมีคนบอกว่าเออเกมนี้ลองเล่นดูนะพี่มันสนุกเออเดี๋ยวผมก็ลองหามาเล่นดูเออดูซิว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงครับผมกับเกม Battle Cats เอาล่ะผมจะมาลองเล่นดูครับผม โจมตีมันบอกว่าโจมตีให้เกาหลีเหรอ ศึกเริ่มขึ้นแล้ว โจมตีฐานทัพศัตรูโอเคได้ครับผมโจมตีฐานทัพศัตรูอันนี้หมาแมวอะฮะเกี่ยวกับแมวแต่ไอคอนนี้เพื่อผลิตแมว ฮะเกี่ยวกับแมวคุณต้องใช้เงิน ไม่ใช้ของจริงไม่ใช่ของจริง เพื่อผลิตแมว รอจนกว่าจะมีเงินเก็บพอโอเคครับผม เอาตั้งร้อยเลยเหรอเอาตั้งห้าสิบก็น่าจะได้นะ ฮะผลิตแมวเอาละมาจัดระเบียบแมวกันเถอะ แตะที่ไอคอนด้านล่างได้เลยโอเคได้ครับผมฮะผลิตแมวแมวโจมตีพื้นฐาน ทับศัตรูอัตโนมัติเก็บเงินไว้ก่อนและค่อยผลิตแมวได้เรื่อย อ้าวนี่ฐานกูเหรอ <laughs> ฐานผมเลยเนี่ย มากับแมวฆ่ากันดิ เอาแล้วไม่เห็นเลือดแมวเลือดหมาเลย ได้เงินมากขึ้นแต่ที่ไอคอน ที่ลูกศรชี้เพื่อเพิ่ม <laughs> ความเร็วการผลิตเงินโอเคครับผม อ่าอัปเกรดเครื่องปั่นเงินนั่นเอง ได้เงินมากขึ้น ความจุเป๋าตังยังเพิ่มขึ้นด้วยและให้คุณได้เปรียบเรื่องทรัพยากร เอาดีครับผม แมวกับหมาสองตัว ทำศึกกันแล้วตอนนี้ จัดการเลยทุกคน ผลิตเงินให้เร็วขึ้นผลิตเงินให้เร็วขึ้น ยิงปืนใหญ่แมวจะมีไอคอนปรากฏขึ้นเมื่อปืนใหญ่แมวพร้อมยิงล่อศัตรู เข้ามาในระยะยิงแล้วก็เจ๊งได้ครับผม อ๋อระยะนี้เองเหรอ อ้าวตายไปแล้วตัวหนึ่ง แม่ผมตายหาไปแล้วตัวหนึ่ง เรียบร้อยชนะ อ่ะโอ้ยชัยชนะ <laughs> ผมได้รับพัน เอส พี เลยเหรอ แล้วก็ได้สมบัติระดับดีเลิศกิมจิ ได้รับแล้ว อ๋อเหรอ มาดูซิมันคืออะไรวะ เมนูสมบัติ <laughs> ปลดล็อกแล้ว รับสมบัติแมวเพื่อเปิดใช้งานโบนัสสมบัติแมว เช็คเมนูความช่วยเหลือสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม ร้านไอเทมเปิดแล้วตอนนี้คุณสามารถซื้อไอเทมที่มีประโยชน์มากมายเพื่อใช้คำเพื่อใช้ทำศึกได้ที่นี่ ภารกิจท้าทาย อะไรวะ แคทนิปพร้อมเล่นแล้วตอนนี้ ทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จเพื่อรับรางวัลสุดยอดมากมาย โอเคครับผม ฮะ ล็อกอินทุกวัน โอเค ล็อกอินทุกวัน โอ้ ได้อาหารแมวด้วย ผมได้อาหารแมวมาสิบกล่อง <laughs> อะไรวะเนี่ย แมวขับรถ <laughs> ไม่ใช่ แมวปั่นจักรยาน ยี่สิบเก้าวัน กว่าคุณจะได้รับแมวพิเศษตัวนี้ โอเค ได้ครับผม โบนัสพิเศษได้รับแล้ว โอเค อ่า ผมได้รับตั๋ว ไปแลกแมวเหรอ ไม่มีอะไรใหม่ โอเค กลับคืน เฮ้ย มีอัปเกรดด้วยว่ะ ระบบอัปเกรด อ่า เงินไม่พอ เอพีเล่ไม่พอ โอเค ยังไงต่อ กลับคืนครับผม ใช่ มาเมนูหลัก อ้าว แค่นี้เหรอ เออ เข้าไปใหม่ มีแค่นี้ แล้วก็ร้านค้า มีอะไรบ้างวะ อ๋อ มีดูโฆษณาด้วย ดูโฆษณาแล้วก็จะได้อาหารมาเกลือแมววะ มาให้ มีกล่องอาหารให้อาหารแมว มีภารกิจด้วย โอ้ได้อาหารแมวยี่สิบกล่อง เออช่างเป็นเกมอะไรที่สุดยอดอะไรอย่างนี้ อ่า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พอเล่นเพลินไป <laughs> และนี่ก็คือเกม Battle Cats อี พี แรกเลยนะครับผม เดี๋ยว อี พี สองมาแน่ครับ ในเร็วๆนี้ แต่ไม่ใช่มือเร็วๆนี้นะ <laughs> เอาละครับ ถ้าถูกใจก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมใจว่าเว ไปแล้วครับผม ไป